สวัสดีค่ะ ตอนนี้หน้าร้อนแล้วเราจะไปเดินป่ากันนะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ค่ะ เตรียมตัวขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อจะไปบนยอดเขา เพื่อจะได้พาเพื่อนๆไปชมป่าชมเขา บนยอดเขากันค่ะ ถ้าอยากดำก็ต้องตากแดด ถ้าไม่อยากอ้วนแบบตอนนี้ ก็ต้องเดินเยอะๆค่ะ พาเพื่อนๆขึ้นมาบนยอดเขา มาลุยป่ากันนะคะ ป่าในประเทศเยอรมัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในฤดูร้อน คนเยอรมันก็ชอบขึ้นเขา เดินป่า เพื่อตากแดด เพื่อลดความอ้วน เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พอขึ้นมาบนเขาแล้ว ก็จะมองเห็น ทิวทัศน์บรรยากาศ รอบๆ สวยงามมากค่ะ เด็กๆก็ชอบมาเดินป่ากันนะคะ บนเขาก็จะมีทางเดินแบบสบายๆ แล้วก็ทางเดินแบบลำบากลำบากนะคะ แล้วก็จะมีที่พักเป็นสวนสำหรับเด็กเล่น สำหรับเรานั่งพักผ่อน บนยอดเขานี้ก็จะมีโรงแรม ให้พักให้พักกันด้วยค่ะ ฤดูร้อนที่ผ่านมา รู้สึกสุขภาพไม่ดี น้ำหนักขึ้น เลยต้องออกเดินบ่อยๆค่ะ ต้องขึ้นเขา เดินป่า เพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆ ให้สดชื่นเพื่อสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เล่นเหมือนเด็กเลยค่ะ คิดถึงเมื่อตอนเด็กๆค่ะ เหนื่อยแล้วขอนั่งพักหน่อยนะคะ นั่งพักก็ยังได้ชมบรรยากาศ เดินลงมาได้ครึ่งแล้วค่ะ ขอพักหน่อยค่ะ เห็นบรรยากาศข้างล่างไหมคะ แวะอีกนะคะ แวะพักเหนื่อยอีกหน่อยนึง เตรียมอาหารมาด้วย เตรียมน้ำดื่มมาด้วย ทานขนมปัง ไส้กรอก แล้วก็ดื่มน้ำค่ะ ลุยต่อค่ะ ในป่าก็มีดอกไม้สวยๆขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ